เกือบไปแล้วไหมเนี่ย ใช้โรลออนใครมาถึงเป็นหนังไก่แบบเนี้ยและเนี่ย อย่าไปดึงไปถอนต้องดูแลด้วย เอเวอร์เซ้นส์ Natural White Roll On 4 สูตรแก้ปัญหาใต้วงแขนสาว สูตรที่ 1 White Smoothing and Nourishing มี soy protein และ Lavender Extract และ Whitening Agent ช่วยลดผื่นสิว และผิวหนังไก่ สูตรที่ 2 Double Whitening and Skin Renewal มี Perfection Peptide ช่วยผลัดเซลล์ผิวให้ขาวใสขึ้น สูตรที่ 3 สูตร Clear White และ Cell Repair มี Nano Cell Repair Peptide และ Whitening Agent ซึมซาบลึก ช่วยฟื้นฟูผิวใต้วงแขน และปกป้องกลิ่นได้ทั้งวัน สูตรสุดท้าย Pure White and Dry Care มี Extra Dry Complex และน้ำแร่ธรรมชาติ ช่วยลดเหงื่อแห้งสบาย และยังช่วยบำรุงผิวให้เรียบเนียน แค่เนี้ยน้องจ๊ะก็ขาวใสเรียบเนียน มั่นใจได้แล้วแหละ